แบบพิมชอบมากๆเลยอะคือแบบ I love อย่างเงี้ยเลยอะจริงๆมันคือ the best ในการล้างหน้าทุกคน พอใช้แล้วเราจะรู้สึกทันทีเลยว่าหน้าเรานุ่มขึ้น แล้วก็มันรู้สึกแบบสะอาดขึ้นมากๆค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพิมพ์ช่อง Pimpim Rainbow อีกแล้วนะคะ วันนี้พิมจะมาพูดถึงเรื่องการทำความสะอาดผิวหน้านั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งพิมได้พูดไปก่อนหน้าคลิปหนึ่งแล้วนะคะ ที่เป็นการทำความสะอาดผิวหน้าโดยการสครับผิวที่เป็นครีมซองจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นั่นเองนะคะ สามารถไปติดตามคลิป ได้นะคะ วันนี้ค่ะพิมจะมาพูดถึงการทำความสะอาดผิวหน้าโดยการ ใช้เครื่องขัดหน้าในการทำความสะอาดผิวของเรานั่นเองนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ เห็นไหม การทำความสะอาดผิวหน้าด้วยเครื่องขัดหน้าที่มาจากยี่ห้อ CBG นะทุกคน น้องคนนี้นะคะ พิมพ์ได้มาตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาก็คือปลายปีที่แล้วเนาะ เป็นการได้มาแบบงงๆอะทุกคน ซึ่งเพื่อนนะเป็นคนซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ แล้วก็ได้ลองใช้ดูนะ แล้วก็ชอบ คือมันมันเป็นการทำความสะอาดผิวหน้าของเราโดยที่แบบ คือมันสะอาดกว่าการใช้มืออะทุกคน เนี่ย เพราะว่าซิลิโคนของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบซิลิโคนที่ได้มาตรฐานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูนะคะ พิมพ์รบกวนให้ทุกคนนะคะ กดไลค์ กด Subscribe ให้พิมพ์ก่อนกันเลยนะคะ ตัวเครื่องของเขานะทุกคนจะมีน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็จับถนัดมือ แล้วก็ที่สำคัญคือมันพกพาสะดวกมากๆนะคะ ตรงตัวเครื่องเนี่ยค่ะจะมีอยู่สามปุ่มก็คือปุ่มเปิดปิด แล้วก็ปุ่มลดระดับการสั่นนะคะ แล้วก็ปุ่มเพิ่มระดับการสั่นเนาะแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่เรียงกันตรงนี้ การสั่นของเขานะคะจะมีถึง สิบห้า ระดับนะ แล้วก็อัตราการสั่นเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาทีเลยนะคะ เครื่องนี้จะใช้วิธีการชาร์จแบตเอานะทุกคน นี่ก็จะมีแบบนี้ ในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีสายชาร์จมาให้เนาะ พร้อมกับคู่มือการใช้งานด้วยนะคะ ตัวเครื่องอาจจะเป็นซิลิโคนที่มีอยู่สองด้าน ด้าน ด้านนี้นะคะจะเป็น ปุ่มซิลิโคนที่มีขนาดเล็กนะ จะใช้ทำความสะอาดผิวหน้าของเรานั่นเองนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นซิลิโคนที่มีขนาดใหญ่กว่านะคะ ส่วนด้านที่ที่มีขนาดใหญ่กว่าเนี่ยเขาจะใช้ไว้กับ พื้นผิวที่มีความด้านกว่า หรือว่าใช้กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะ แล้วก็ช่วยกระชับร่องแก้มได้ด้วย ก็คือใช้แบบแล้วก็ดันขึ้นแบบนี้ แบบนี้นะคะ นี้นะคะ แล้วเราก็ใช้อันนี้นะคะ ชุบน้ำก่อน แล้วก็เปิดตรงนี้ นะ แล้วก็ถูบนหน้าเราเองก็ เสร็จแล้วเราก็ปิดนะทุกคน แล้วก็ล้างมันให้สะอาดนะคะ แค่นี้หน้าของเราก็จะสะอาดแล้วนะทุกคน เครื่องล้างหน้าที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีการสั่นแบบนี้นะทุกคนเขาจะช่วยการทำความสะอาดผิวหน้าของเราเนี่ยให้สะอาดดียิ่งขึ้นนะ เพราะมันจะทำความสะอาดในรูขุมขนของเราเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเป็นการผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกนะทุกคน การผลัดเซลล์ผิวเนี่ยมันก็จะช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความเรียบเนียนแล้วก็กระจ่างใสมากขึ้นนะ ลดสิวเสี้ยนแล้วก็สิวอุดตันได้เป็นอย่างดีเลยนะทุกคน ที่สำคัญก็คือช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดของเลือด แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยดูแบบ มีเลือดฝาดบนใบหน้า การใช้เครื่องล้างหน้าแทนการล้างมือนะทุกคนพิมพ์มีความรู้สึกว่าพิมพ์ชอบมากๆเลยนะคะ เพราะบางทีเราใช้มือล้างเราว่าสะอาดแล้วนะ แต่พอมาใช้เครื่องนี้เรามีความรู้สึกแบบเฮ้ยมันสะอาดมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย เวลาเรา ใช้เสร็จแล้วอะเราจะมีความรู้สึกแบบผิวเรานุ่ม ผิวเราสะอาดแล้วมันเฟรชมากอะไรอย่างเงี้ย พอเรามามาแบบหลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วแล้วเรามาทาครีมเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยครีมมันซึมแบบเร็วเร็วกว่าเดิมอะไรเงี้ย มันมีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะทุกคน เขามีขายอยู่ที่วัตสันทุกสาขานะคะ หรือว่าจะสั่งทางวัตสันออนไลน์ก็ได้ อันนี้คือไม่มีการสปอนเซอร์นะ แต่ไปหาข้อมูลมาให้ทุกคนนะ เออ มีอยู่สามสีนะคะ ก็คือสีชมพู สีฟ้า แล้วก็สีเหลืองนะคะ ปกติราคาของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าโปรโมชั่นนะตอนนี้ที่พิมพ์เห็นหน้าเว็บนะ ก็จะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะทุกคน ใครอยากได้หรือว่าอยากหน้าใสก็ลองไปหาซื้อกันดูได้นะคะ การล้างหน้าให้สะอาดนะคะ มันเป็นจุดเริ่มต้นของการมีผิวที่ดีนะทุกคน และยังเป็นการเตรียมผิวของเราเนี่ยพร้อมที่จะลงสกินแคร์หรือว่าครีมในขั้นตอนต่อๆไปนะคะสำหรับเครื่องล้างหน้าระบบคลื่นสั่นตัวนี้นะคะ พิมพ์ว่าพิมพ์ชอบมากๆนะ มันเป็น อะไรที่ใช้แทนการล้างหน้าด้วยมือเปล่าไปแล้วอะตอนเนี้ย เออ พกพาสะดวกนะคะ แล้วก็ชาร์จทีนึงก็อยู่ได้แบบนานมากๆ สองถึงสาม เดือนอะไรเงี้ย สำหรับใครที่สนใจอยากจะใช้หรือว่าอยากอยากลองอะไรเงี้ย ก็ลองไปหาซื้อกันดูได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ